กลับมาติดตามกันต่อครับ กับ LINEกนกอำลาสกาล่า ก่อนที่เราจะไปชมภาพยนตร์รอบสุดท้ายของสกาล่าในค่ำคืนนี้ เราไปย้อนความทรงจำในการเยือนสกาล่าครั้งที่สองของเราเมื่อสองปีก่อน ตอนที่มาทำตำนานสยามสแควร์ ในช่วงนั้นสกาล่าก็มีข่าวไม่สู้ดีออกมาอีกครั้ง เราจึงมาเยี่ยมด้วยความเป็นห่วง เหตุการณ์วันนั้นเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมคลิปวันนั้นกันครับ
นี่
สกาล่า
ถูกต้องครับผม
โหนี่
Three Billboard
ชื่อหนัง
ใช่
ยังเป็นการเปลี่ยนแบบไม่ใช่ดิจิตอลต้องใช้คนเปลี่ยนอยู่เลยนะคะเนี่ย
เออ ปีนบันไดขึ้นไป
ใช่ทีละตัวทีละตัว
แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนห้อยห้อยห้อยนี่นะฮะ ก็มาถึงจุดไฮไลท์สำคัญที่เรามาทำเรื่องสยามก็เพราะว่าตรงนี้มีส่วน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คือความที่มีข่าวว่าสกาล่ากำลังจะไม่ได้เป็นโรงหนังตอนแรกมีข่าวปลายปีที่แล้วว่าจะถูกทุบ
อืม อาจจะทุบทิ้ง
โอ้คนก็ตกใจกันใหญ่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือสกาล่าเป็นอะไรไปเนี่ยคนตกใจมากเพราะว่าเป็น standalone โรงเดียวที่เหลืออยู่
แล้วก็
และยังเป็นยังเป็นโรงหนัง
ค่ะสถาปัตยกรรมก็ยังครบถ้วนแบบสวยงามมากๆค่ะ
สวยงามมากสวยงามมาก เราจึงต้องมาทำที่นี่นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะไปคุยกับทางเจ้าของก็คือคุณนันทาตันสัจจา
ค่ะ
ประธานโรงภาพยนตร์ในเครือ เอเพ็กซ์ เนี่ยว่าตกลงและอนาคตของสกาล่าลิโดเป็นยังไง
จะยังอยู่ไหมจะได้เป็นโรงหนังอยู่หรือเปล่า
เออ จะยังอยู่ไหม นี่นะฮะ เราเข้ามาด้านในดูนะครับ
ค่ะ นี่หนังรางวัลออสการ์อีกแล้ว
ฉายอยู่
หาอยู่ไม่เป็น
ไอ้ไอ้ไอ้หมอนี่คุ้นๆนี่เนี่ย
คุณคุณ
ไอ้หมอนี่คุณ อ้าวนาตากว้าง
อ้าวสวัสดี โอ้โหไม่เจอ
โอ้โ
สวัสดีอีกแล้วเหรอ
กันต้อง
ห
เดี๋ยว
ไม่เจอกันต้องสองปีเนี่ยโอ้โหคิดถึงมากเลยอ่ะ
ไอ้ ไอ้ ไอ้คุณไม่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 กอดผมคนเดียวพอฮะ
คือคือคือผมเนี่ยเป็นคนที่เขียนหนังใช่ไหมในกรุงเทพธุรกิจเนชั่นก็ทุกวันก็ต้องมาเขาอัปเดต
ค่ะ
คุณจะไม่ถามแล้วผมกับเฟรมมา
เออ
มาทำอะไร
ทำไม
มาทำอะไรกันครับ
มาดูหนัง
มาดูหนังเหรอครับ
เฮ้ยมาทำรายการ
เอาเหรอ อ๋อมาทำรายการ
อ๋อมาทำรายการ
ความเป็นไปของสยามสแควร์ที่มันเปลี่ยนไป
ค่ะ
อ๋อใช
ที่เราเคยคุยกันไงว่าโรงนี้เนี่ยคุณจะได้มาดูหนังอีกสักกี่ครั้ง
่ แล้วก็มีนาเมษาพฤษภาอีกแค่สามเดือน
อืม
ชัวร์แล้วเหรอ
โชว์แล้วครับก็สามสิบเอ็ดพฤษภาคมคือวันสุดท้ายของที่นี่
จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ยผมไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับทาง
เจ้าของเนาะ
งั้นงั้นถ้าจะให้ดีเราต้องไปไปไปเจอไปเจอผมขึ้นไปด้วยได้เปล่า
ค่ะ เจ้าของ
ได้
เพราะยังไม่ถึงฉายรอบหนัง
นะเกียงเกียงเกียงมา
อ๋อรอเวลา
อ่าใช่ใช่ป่ะ
ปะ
สกาล่านะฮะท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นในจำนวนสามโรงของสยามสแควร์เนี่ยนี่เป็นโรงสุดท้อง
ค่ะ ลงสองห้าหนึ่งสอง
ใช่ฮะ
สองพันห้าร้อยสิบสอง
สยามเนี่ย สองพันห้าร้อยเก้า
ค่ะ
ลิโด สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
แล้วก็ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี หนึ่งสองเนี่ยก็เปิดที่นี่
ค่ะ
นะครับรับปีใหม่
ฉายภาพยนตร์เรื่อง
แล้ว ปี ห้าห้า ก็ได้รางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่น
อนุรักษ์สถาปัตยกรรมดีเด่น
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่ นี่โดยสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
สถาปนิกสยาม
ใช่
ค่ะ
นี่แล้วก็ที่ท่านยืนอยู่นี้นะฮะข้างบนนี้ก็คือโคมไฟแชงกเรีย
ค่ะ
ซึ่งก็อยู่มาตั้งแต่ปีหนึ่งสองเลย
เป็นไฮไลท์เลยนะคะเนี่ยถ้ามองเห็นแค่นี้
ใช่
ใช่
ต้องรู้เลยว่าเป็นโรงหนังที่ไหน
แล้วก็อยู่ตรงบันไดเพราะว่าคำว่าสกาล่าเนี่ยแปลว่าบันได
ค่ะอืม
อืม
นะฮะ
คือโดยโครงสร้างเนี่ยเขาไม่เปลี่ยน
ใช่
แล้วพอขึ้นมาจะรู้ว่านี่คือสกาล่า
อ๋อแล้วก็
ตัวบุคคลก็ไม่เปลี่ยนยังเป็นเสื้อเหลืองอยู่
ขายตัว ตัวบุคคล
ใช่
ยังเป็นเสื้อเหลืองอยู่เลย
และตัวหนังก็ไม่เปลี่ยน
ค่ะ
ใช่
ยังมีนี่ฮะ
ฉีกเป็นฉีกเป็นกระดาษ
ท่านผู้ชมฮะนี่ ก็ยังมี นักท่องเที่ยวนะครับ
ใช่
ค่ะ
ก็จะรู้กันเลยว่าขวามือคือช่องที่เป็นรอบต่อไปซ้ายมือคือเป็นรอบถัดๆไปได้หมด
อ่า
นะครับ
ราคาบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบ เริ่มต้นนะคะ
ใช่ใช่
แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ
และคนที่อยากจะดูหนังแบบได้จิตวิญญาณของความเป็นหนังจริงต้องมาดูที่
ค่ะ
Stand Alone
ใช่
ที่สกาล่า
เพราะหนังเรื่องเดิมเนี่ยมันฉายจอใหญ่
ถูกต้อง
ค่ะ
จอใหญ่นะฮะเห็นไหมฮะ
อ๋อนี่ไง การเลือกที่นั่งพี่เกียงยังเป็นแบบ
ใช่ใช่
จิ้มเอา
จิ้มแล้วก็ขีดค่าในแต่ละที่
สมัยสมัยก่อนผมเนี่ยนะมักจะเลือกอ่ะผมเอาผมเอาเค เคอยู่ไหนฮะ
นี่ เค
เพราะเป็นชื่อเขานี่
สิบ
เมื่อก่อนตรงนี้อ่ะสามสิบบาท
จำได้เลยเหรอ
โห
สมัยผมนะ
อ๋อ
แล้วผมจะเก็บไว้แบบ ไม่ฉีก
อ๋อ
เฟรมไม่เข้าใจแต่ก่อนพี่กระดกเขาไม่ค่อยมีตังค์ใช่ไหมเขาก็ขายชิคชิคเก็ต
ใช่
เป็นกระบะชิคเก็ตนะครับแล้วก็เดิน
แต่กูไม่ได้ขายโรงนี้
แล้วก็ <laughs>
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นี่
นี่ฮะมาแล้วเราดูนะฮะ
นี่ มี
เดี๋ยวคุยกับคุยกับผู้ใหญ่ก่อนสวัสดีครับคุณนันทา
สาวสวย สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับส
ะ
สวัสดีค่ะ
วัสดีครับ
แล้วในการมาเยือนสกาล่าในวันนั้น เราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณนันทาอีกครั้งด้วยความห่วงใยถึงสถานการณ์ของสกาล่าเช่นเคย
ถ้างั้นหนูขอย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยได้ไหมคะคุณนันทา
อืม
อ่า
สองพันห้าร้อยสิบสอง ในช่วงนั้นเรามีสองโรงหนังอยู่ใกล้ๆนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ทำไมเราถึงต้องมีโรงที่สามทั้งที่มันห่างกันแค่แบบไม่ไม่กี่กิโล
ใช่
อ๋อ
หนึ่งกิโล
เมื่อก่อนนี้สยามสแควร์มันไม่มีอะไรเลยนะตอนที่เรามาอยู่โรงแรกเลยเนี่ย
อืม
มีแต่คนถามว่าบ้าหรือเปล่า ถามคุณพ่อนะว่าบ้าหรือเปล่า
อืม
มาอยู่ทำไมที่นี่
ท่านพิสิทธิ์
ค่ะ ก็เราก็คุณพ่อก็บอกว่าเนี่ยเราจะต้องมาพัฒนาตรงนี้ เพราะว่าทาง เอ่อ บริษัท Southeast Asia ก่อสร้างเนี่ยเขาเชิญเรามา
ค่ะ
อ่า มาก็มา พอเริ่มต้นเนี่ย มา มาอยู่ที่สยามเนี่ย มันไม่มีอะไรจริงๆเลยนะ อาหารยังไม่มีเลย ต้องผูกปิ่นโตให้พนักงานกิน
อืม
ละแวกโรงหนังสยามเป็นอะไรฮะรอบๆเป็นอะไร
ไม่ ไม่มีอะไรเลย มันก็เป็นบ้านเล็กๆน้อยๆ ซึ่งเขาก็ถูกเวนคืน เขาก็ย้ายออกไป
พอสร้างโรงหนังเป็นสยามขึ้นมาฉายหนังมีคนดูไหมฮะ
โอ้โห คนดังมากเลย เราฉายเรื่องแรกที่สยามเนี่ยคือ Battle of the Bulge รถถังประจันบาน
รถถังพระจันทร์บาน
ค่ะ เรื่องนั้นเนี่ย เอ่อ เรียกว่า successful มาก ประสบความสำเร็จอย่างมากเลย
ทำไมในเมื่อตั้งอยู่แทบแทบจะตั้งอยู่กลางทุ่งอะ
โหแต่อย่างนั้นไหมเราเรามีรถถังอันหนึ่งอยู่บนมาคีเลย
แล้วคนมาดูได้ยังไงฮะ
จุฬาเขาก็มาดูไหมฮะ
มาดูค่ะ มาดู
เด็กจุฬานะ
แล้วทีนี้ตอนนี้เรา เราเองตอนนั้นเนี่ย เราก็ไม่รู้จะบอก ชาวบ้านเขายังไงว่าเรามีโรงหนังอยู่ที่นี่นะแล้วฉายเรื่องอะไร
ค่ะ
เราก็ใช้เฉลิมไทยเนี่ยเป็นเป็นเป็น
ตัว
กระบอกเสียง
แกนค่ะเป็นแกนเราก็ทำสูจิบัตรอันหนึ่ง
โฆษณาอ๋อ
ขึ้นมานะที่มันออกจะออกทุกเดือนสมัยก่อนหนังไม่ได้เปลี่ยนเร็วอย่างเดี๋ยวนี้
ทุกอาทิตย์
ไม่ได้เปลี่ยนทุกอาทิตย์อย่างเดี๋ยวนี้ มันมีหนังเรื่องหนึ่งฉายเกือบปี
คือ
ขุมทองแมคเคนนา
อ่าอันนี้ถูกต้อง
ฉายกี่เดือนฮะ
เริ่มจากมาฉายเนี่ยเก้าเดือนจนเจ้าของโรงบอกเบื่อเต็มทีแล้วเก้าเดือนแล้วขอออกก่อนออกไปก็มีคนเรียกร้องอีกเอากลับเข้ามาอีกสี่เดือน
โอ้โห
<laughs> มันก็
หนังเรื่องหนึ่งฉายเก้าเดือนน่ะเฟรม
หนึ่งปี
แต่ก่อนนะ
และโดนเรียกร้องกลับมาอีกสี่เดือน
และในเก้าเดือนนั้นคือคนดูก็พอสมควรในแต่ละรอบ
คนดูก็ดีค่ะแต่มันถึงได้มันถึงได้ต่อไปได้เรื่อยๆถึงเก้าเดือน
ขุมทองแมคเคนนา
จนกระทั่งเจ้าของระบบเปลี่ยนไปอย่างอื่นบ้างได้ไหมเพราะว่ามันมันฉายมาจะปีอยู่แล้วไม่ไหวแล้วขอเอาออกไปก่อน
แต่เรื่องนี้ดังมาก
ก็มีคนมาขอดูอีกบอกอยากจะขอให้ฉายใหม่อ่ะก็เอากลับเข้ามาอีกสี่เดือน
ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการฉายภาพยนตร์ในโรงสกาล่าที่คุณนันทาแบบจำได้เนี่ยที่มันเป็นปรากฏการณ์เป็นที่กล่าวขวัญถึงนอกจากขุมทองแมคเคนนาแล้วเนี่ยที่ฉายเก้าเดือนเนี่ยมีอะไรอีกฮะ
อืม
โอ้มีมีหลายเรื่องมากเลยแล้วก็มีการเสด็จพระราชดำเนินด้วย
เช่น
อืม
ที่เนี่ยเราเวลาถ้าหนังใหญ่มาเนี่ยเราจะทูลเชิญ ท่านจะเสด็จทั้งสองพระองค์แล้วเป็นการกุศล
อืม
เราจะทำอย่างนั้นอยู่เป็นประจำ
เรื่องเรื่อง เรื่องไหนคุณนันทาจำ
มีหลายเรื่องเลยจำไม่ค่อยจะได้
อ๋อ ในหลวงรัชกาลที่เก้ากับพระราชินี
ทุกโรงของเราเนี่ยทุกทุกโรงของเราเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เฉลิมไทยและมาถึงที่นี่แล้วก็เราเปิดโรงไหนเนี่ยก็เราก็ทูลเชิญท่านทุกครั้ง
เหมือนเป็นเหมือนเป็นมงคลเป็นสีแก่โรงภาพยนตร์ด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะท่านเสด็จหลายครั้งนะคะเวลาที่ปีไหนดีๆอย่าง
อืม
อย่างสมัยก่อนเนี่ย เอ่อ Sound of Music เอ่อ My Fair Lady อย่างเงี้ยท่าน
My Fair Lady หนัง
เคย
เสด็จค่ะท่านเสด็จ
เพลง มีหนังอะไรอีกฮะที่คนดูเยอะๆ
โอ้โหมันเต็มไปหมดเลยเมื่อก่อนที่เนี่ยมันแน่นมากและหนังฉายเป็นเดือนนะคะ
อืม
ไม่ไม่ใช่เก้าเดือนแต่มันเป็นเดือนไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ฉายเป็นอาทิตย์
เป็นเดือนอย่างน้อยเป็นเดือน
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าหนึ่งอาจจะว่าโรงหนังมันไม่ได้เยอะอย่างนั้น
แล้วมีปรากฏการณ์ที่มันแบบโอ้โหบ้าคลั่งแบบ
นะคะ ก็ นี่ไงก็เนี่ยเล่าให้ฟังหนังผีนี่
box office
เรื่องอะไรฮะ
อืม
<laughs> ก็โอเมนนี่ไงฮะ
โอ้แม่
อ๋อโอเมดิโอเมน
อ่า อ่าแล้วก็ไออาถรรพ์หมายเลขหก
มันเป็นยังไงครับตอนนั้น
อ๋ออาถรรพ์หมายเลขหกมันเยอะยังไงฮะ
อาถรรพ์หมายเลขหก ก็ที่เล่าให้ฟังไงว่าเออเปิดกลางคืนขึ้นมาก็ รอบดึก
ฉายรอบไหน
รอบเที่ยงคืน
มิดไนท์
อ๋อรอบเที่ยงคืนด้วย
โอ้ midnight จริงๆ
รอบเที่ยงคืนไม่ได้จริงๆ
ไนท์
แต่ก่อนมันมีแต่ก่อนมันมีเนอะรอบ midnight
เพราะฉะนั้น คนจะต้องเพราะฉะนั้นคนจะต้องตั้งใจมาดูจริงๆ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเออได้ข่าวแล้วมาไม่ใช่
นะครับ
อืม
ตั้งใจมาดูจริงๆก็เต็มสยามเสร็จก็ต่อลิโดลิโดก็ห้องถัวพังอีกพังจริงๆเลยคือสูงกันเข้าไปนั่นน่ะแล้วก็ย้ายไปถึงสกาล่า
อ๋อ
อย่างสกาล่าเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงฮะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบยังไม่ขอตอบได้ไหมเพราะเรายังไม่เรายังไม่แน่นอนตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไง
<laughs> ยังไม่ทราบ เลยฮะ
ถามว่าที่นี่รักไหมรัก มันเหมือนบ้าน อยู่มาที่นี่ ห้าสิบ ปี สี่สิบเก้า ปี
สี่สิบเก้า
ค่ะ
ปีครับปีหนึ่งสองโอ้นี่จะห้าสิบปีแล้วเนาะ
สี่สิบเก้าปี อยู่ที่นี่สี่สิบเก้าปี
ใช่
แต่จากสยามมาเนี่ย ห้าสิบ ปี
อืม
เดินออกจากโรงเรียนมาก็นั่งเลย นั่งทำงานเลย ทำงานมา ห้าสิบ ปี
ถ้าถามใจคุณนันทาจริงๆเนี่ย ถ้าให้เป็นเราสามารถกำหนดได้เนี่ยอยากทำโรงหนังต่อ
ก็คงทำ แต่ว่าพูดถึงว่าเวลานี้คุณกนกคงไม่ทราบว่าที่ในสวนนงนุชเนี่ยเรามีโรงหนังนะ
ที่สวนนงนุชนะฮะ
มีค่ะ เรามีโรงหนังใหญ่มากด้วยที่เราใช้ได้ได้ทุกระบบ
แล้วฉายหนัง ฉายหนังแบบนี้แหละฮะ
ไม่ค่ะ เรา เรา แต่ตอนนี้เรายังฉายให้กับลูกน้องเราดูทุกเดือน มีดู ดูได้ สองพัน คน
โอ
หนังที่ฉายเป็นห้นังอะไรอ่ะ
โอ้
ค่ะ
หนังใหม่ๆนี่เหรอฮะ
ก็หนังเนี่ย ก็เรา
อ๋อเหรอ
อ๋อแต่ว่าใช้คนภายในดู
ก็ขอเขาไปขอเขาไปฉาย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
แต่ไม่ได้เก็บเงิน ไม่เก็บเงิน
ไม่ได้เป็น theater เก็บคนที่ไปเที่ยวสวนนงนุช
เปล่า ไม่ใช่ แต่เรามีแต่ทำได้ทันที
ถ้าถ้าถ้าขับรถพาคุณแม่ไปเที่ยวสวนนงนุช
แล้วไปขอดูได้ไหม
ดูได้ไหม
ได้ ถ้าวันนั้นมี <laughs> ถ้าวันนั้นมี
อ๋อ
อันนี้เหมือนกับเป็นแบบของขวัญเหมือนกับเป็นแบบ
เป็นอะไรให้ให้กับค่ะ
แบบพักผ่อนให้พนักงาน
entertain entertain นะ
เป็นค่ะ
สมมตินะฮะที่นี่ไม่ได้เป็นโรงหนังแล้วคุณนันทาตั้งใจจะย้ายไปที่นู่นแหละ
เราก็ไปอยู่ที่นู่น แต่ แต่ยังมีหนังดู <laughs> ไม่เป็นไร
เออไม่แล้วจะจะจะเปิดฉายหนังเหมือนโรงหนังเป็นการพาณิชย์ไหมฮะ
คงไม่ไม่คงไม่ถึงอย่างนั้นมั้งคะ เราต้องดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
เอาแต่ว่า
เราต้องดูก่อน
เครือ เอเพ็กซ์เนี่ยเกิด
แต่เราพร้อม เรา เรามี มีโรง มันมีโรงหนังพร้อม มีอุปกรณ์พร้อม ที่เราจะสามารถฉายได้ทันทีถ้าเราอยากจะฉาย
แต่ทุกวันนี้ที่นี่ก็ขาดทุนใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่นี่ก็ขาดทุน
ที่เราอยู่ไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอก เป็นเพราะว่าเรา เราสู้ค่าเช่าไม่ไหว
อืมเข้าใจครับ
ใช่ไหมคะ เราก็อยากอยู่ ไม่ใช่ไม่อยากอยู่ แต่ว่าเราสู้ค่าเช่าไม่ไหวจริงๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนจริงๆระยะมา จริงๆมันจะเป็นตั้งแต่สามปีก่อนแหละ
ค่ะ
เพราะค่าเช่าที่ขึ้นครั้งนั้นเนี่ย ทุกคนก็บอกเราว่ามันไม่ไหวนะ เลยบอกขอให้ลองสู้ดู สามปีเนี่ย ลองดูขาดทุนก็ขาดทุนไม่เป็นไร ให้ทำให้เต็มที่ เขาก็ลองแล้วมัน มันก็ไม่สำเร็จ
ณตอนนั้นในสถานการณ์ที่สกาล่าขาดทุนทุกเดือน ทางเราเองยังคิดว่าสกาล่าคงถอดใจ ใครจะไปคิดแหละครับว่าคุณนันทาจะกัดฟันนำพาสกาล่าและพนักงานทุกคนฟันฝ่าต่อมาได้อีกถึงสองปี แต่ในที่สุดเมื่อมาถึงวันนี้ สถานการณ์นั้นยากจะเกินต้านทาน ถึงวันที่สกาล่าต้องอำลาไปจริงๆแล้ว ซึ่งช่วงหน้าเราจะกลับมาณเวลาปัจจุบัน ค่ำคืนสุดท้ายของวันทำการ เวลาเริ่มนับถอยหลังเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมง ไปซึมซับบรรยากาศฉายหนังรอบสุดท้ายของที่นี่ด้วยกัน เดี๋ยวกลับมาชมกันครับ